ม่อนคิดชวนน้องๆสนุกคิด เกมภาษาไทย วรรณยุกต์อะไรเอ่ย วรรณยุกต์มีสี่รูป ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ข้าวใช้ไม้โท ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ไก่ใช้ไม้เอก ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง กระเป๋าใช้ไม้จัตวา ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง โต๊ะใช้ไม้ตรี ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง กระต่ายใช้ไม้เอก ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง กระป๋องใช้ไม้จัตวา ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ช้างใช้ไม้โท ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ตั๊กแตนใช้ไม้ตี ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง เค้กใช้ไม้โท ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ตุ๊กตาใช้ไม้ตี ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ก๋วยเตี๋ยว ใช้ไม้จัตวา จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้มันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย